สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมขออนุญาตมาไลฟ์สดในตัว ตัวบ้านนะฮะไม่ออกไปที่สวน <coughs> เพราะว่าหมอกควันข้างนอกเยอะ วันนี้ไม่ทราบเป็นไรหมอกควันเยอะกว่าปกตินะครับ วันนี้ผมนำเอาเรื่อง <coughs> สำคัญและก็น่าสนใจอย่างยิ่ง มาเล่าสู่กันฟังนะครับเรื่องของ ความอัศจรรย์ของร่างกายที่สามารถที่จะ ช่วยให้เรานั้นพ้นภัยจาก การขาดเลือดในอวัยวะที่สำคัญสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหัวใจนะครับ อันนี้ก็ต้องขอท้าความ ไปถึง บุคลากรทางการแพทย์ที่สำคัญท่านหนึ่งที่มี ความรู้ความสามารถสูงมากนะครับก็คือคุณหมอสันใจยอดสิงห์ ขออนุญาตเอาความรู้ข้อมูลบางส่วนที่ท่านเคยพูดเคยบรรยายไว้ เอามาเชื่อมโยงกับข้อมูลในวันนี้ด้วย รวมทั้ง <coughs> งานวิจัยจาก สถาบันระดับโลก <coughs> ของ ของเรานะครับก็คือมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดในอเมริกาก็ ให้ข้อมูลในทิศทางเดียวกัน นั่นคือเรื่องของ ความสามารถของอวัยวะของคนเราในร่างกายของมนุษย์เนี่ยสามารถสร้างเส้นเลือดฝอย หรือที่เรียกว่า cholesterol collateral vessel ก็คือเส้นเลือดฝอยที่สามารถที่จะสร้างขึ้นมาเอง เพื่อเอาไปเลี้ยง อวัยวะที่กำลังมีปัญหา นะครับ โดยเฉพาะยิ่งถ้าเผื่อเราพูดถึงเรื่องหัวใจ คนที่เป็นโรคหัวใจเนี่ยก็คือหัวใจขาดเลือดนะฮะอาจจะเส้นเลือดตีบ อาจจะกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรง <coughs> อาจจะมีภาวะของการเต้นหัวใจไม่ปกติหรืออีกโรคหนึ่งเรียกว่าเป็นโรค เอ เอฟ ก็คือโรคที่ เกิดการเต้นที่ผิดจังหวะที่เกิดจากโรคที่เรียกว่าเป็นเป็นโรคมีเป็นอาการนะครับ ดังนั้นโรคหัวใจนี่มันมีหลายรูปแบบ แต่ทั้งนั้นโดยสรุปแล้วเมื่อเป็นโรคหัวใจแล้วเนี่ยนั่นหมายความว่าหัวใจเรามีเลือดไปเลี้ยงไม่เพียงพอนั่นเอง ในทางการแพทย์ของเราก็ใช้วิธีการรักษาใช่ไหมครับถ้าหลอดเลือดอุดตันหรือเลือดไหลเวียนไม่สะดวกแล้วก็ขยายมันซะให้รูของหลอดเลือดเนี่ยมันโตขึ้น อาจจะทำบอลลูน มีปลอกเข้าไปสวมภายในหลอดเลือดแล้วขยายมันขึ้นมาทางมันขึ้นมา ทางให้หลอดเลือดมันมันขยายขึ้นเลือดก็จะไหลเวียนได้ดีขึ้น หรือจะใช้ทำสเตนต์ก็คือทำในเรื่องของหลอดเลือดที่มีปัญหาเรื่องของการอุดตันคือการแข็งตัว หรือใช้วิธีการทำบายพาส ก็คือว่าเส้นเลือดนี้มันหมดอายุจริงๆไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้จริงๆก็ต้องหาทางเบี่ยงทางเลี่ยง เหมือนเรามีถนนเลี่ยงเมืองอะนะฮะเพื่อจะได้ไม่ไปติดในเมืองก็ทำถนนเลี่ยงเมืองซะออมสักนิดหนึ่งก็เช่นเดียวกัน เขาก็เอาเส้นเลือดดำที่ขาของคนไข้ไป ต่อกับเส้นเลือดที่ทำบายพาสที่หัวใจ นะครับ ทั้งหลายเหล่านี้เป็นเรื่องของ <coughs> การรักษาของแพทย์แผนปัจจุบันในเรื่องของหัวใจ แต่จริงๆแล้วเนี่ยทั้งคุณหมอสันใจยอดสิงห์ทั้งในมหาลัยฮาร์วาร์ดก็ดีนะเขาก็ทำรายงานไว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย อาจจะไม่ต้องทำอย่างนั้นก็ได้เพราะว่าร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยมีความสามารถ ในการที่จะสร้างเส้นเลือดขึ้นมาได้เอง นะครับแต่ว่ามันก็อยู่ภายใต้เงื่อนไข บางประการที่ผู้ป่วยเองก็จะต้อง ปฏิบัติได้ด้วยเพื่อจะให้เป็นตัวกระตุ้นให้ร่างกายนั้นเกิดการสร้าง พัฒนาเส้นเลือดขึ้นมาหล่อเลี้ยงได้ เขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยเรามีเส้นเลือด <coughs> ไปเลี้ยงหัวใจหลักๆในอยู่สามเส้น แต่บางคนก็มีสี่เส้นนะนะบางคนก็มีสี่เส้นแต่ก็เป็นส่วนน้อยนะแต่ส่วนใหญ่แล้ว เลือดที่หัวใจเนี่ยมีจะมีสามเส้นในกันใหญ่ๆเวลาหลอดเลือดหัวใจตีบ ก็คือ ไอ้สามเส้นนี่แหละ ที่ตีบแต่ที่หมอไม่ค่อยบอกคือเรามีเส้นเลือดฝอยเล็กๆที่ส่งไปเลี้ยงหัวใจอีก เต็มไปหมดเลย นะครับดังนั้นการเลี้ยงของหัวใจการส่งเลือดไปเลี้ยงเนี่ยมันไม่ใช่ลำพังเพราะเส้นเลือดใหญ่ที่สามเส้นที่ไปเลี้ยงหัวใจเท่านั้น มันมีทาง ลัดอื่นๆก็คือมีเส้นเลือดฝอย ที่นำพาเลือดไปเลี้ยงหัวใจด้วยนะครับ แต่เส้นเลือดฝอยเหล่านี้เนี่ยมันจะเลิก มันจะเล็กเกินไป นะครับ ที่จะเอาเลือดไปเลี้ยงหัวใจอย่างเพียงพอ <coughs> ยกเว้นแต่ว่าเราต้องกระตุ้นนะครับเราต้องกระตุ้นให้เกิดเลือดไหลเวียน ไปเลี้ยงเส้นเลือดฝอยเหล่านี้ ก็จะทำให้ขนาดของเส้นเลือดฝอยโตขึ้นได้ ถึงห้าเท่านะครับ เส้นเลือดฝอยโตถึงห้าเท่าทีเดียว ทำให้เกิดมีความสามารถเพียงพอที่เอาไปเลี้ยงหัวใจได้ เรียกว่า natural bypass ดังนั้นการที่เราทำ bypass ผ่าตัดหัวใจนั่นก็เป็น bypass ที่เราผ่าตัดกันเอาเส้นเลือดดำไปแซมไปเพิ่มช่องทางการไหลของของหัวใจ แต่ว่าธรรมชาติก็ทำได้ด้วยนะครับทำ bypass ได้เองนะเราเรียกว่า natural bypass หรือ bypass ตามธรรมชาตินั่นเอง เส้นเลือดฝอยที่ขึ้นมาแทนนี่นะครับ ที่ขึ้นมาแทนเส้นเลือดหลักที่ตีบเนี่ย เราเรียกว่าคอเลสเตอรอลไม่ใช่คอเลสเตอรอล collateral นะครับ collateral vessel นะฮะเป็น collateral vessel ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเนี่ยมีงานวิจัยโดย ผู้ที่มีปัญหา เส้นเลือดตีบแทนที่จะนำไปทำบอลลูนหรือไปทำบายพาส เขาก็สามารถใช้วิธีกระตุ้นเลือด จากขาเข้าสู่หัวใจตามจังหวะการเต้นของหัวใจ เทคโนโลยีนี้เขาเรียกว่า อี อี ซี พี นะครับ อี อี ซี พี ต้องทำครั้งละประมาณชั่วโมงหนึ่ง สัปดาห์ละห้าครั้ง เป็นเวลาเจ็ดสัปดาห์ต่อเนื่องกัน นะ กระตุ้นด้วยอุปกรณ์ อี อี ซี พี เนี่ยนะครับ พบว่าผู้ป่วยสามารถสร้างไอ้ natural bypass เนี่ยก็คือเส้นเลือดฝอยเนี่ยเพิ่มขึ้นมาได้ โดยไม่ต้องผ่าตัดเลย นะครับเนี่ยคนเป็นหัวใจฟังไว้นะครับมีประโยชน์มากทีเดียว <coughs> การกระตุ้นแบบนี้เราสามารถทำได้เองโดยไม่ต้องใช้เครื่องมือด้วยการวิ่ง นะฮะคือถ้าเผื่อเราไม่ทำ อี อี ซี พี เราก็ใช้วิธีการออกกำลังกาย วิ่งนะครับด้วยการวิ่ง วันละครึ่งชั่วโมงนะครับ วิ่งจ็อกกิ้งต่อเนื่องวันละครึ่งชั่วโมงหรืออาทิตย์ละหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีนั่นเอง ก็คืออาทิตย์ละห้าวัน ถ้าเรามีเส้นเลือดตีบร่างกายก็จะสร้างไอ้ collateral vessel เนี่ยได้ ภายในสองสัปดาห์ นะสองสัปดาห์ก็จะมีเส้นเลือดฝอยไอ้ collateral vessel เนี่ยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ ทั้งนี้คงก็ต้องทำก่อนที่มันจะตีบนะครับแนะนำว่าถ้าเผื่อเรามีปัญหาเรื่องหัวใจ หรือเริ่มมีปัญหาแล้วก็ควรจะต้อง เริ่มด้วยการออกกำลังกาย เพื่อเริ่มสร้าง ไอ้ collateral vessel เนี่ยขึ้นมาได้เลยเพราะมันจะมากับเราเพียงในเวลาสองสัปดาห์เท่านั้น ดังนั้นการออกกำลังกาย <coughs> อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็คงต้องเปลี่ยนให้มากลายเป็นอาทิตย์ละสักสักห้าครั้ง นะครับสักห้าครั้งภายใน สามสิบนาทีนะครับ เพื่อสร้าง collateral vessel ไว้เพื่อใช้ เผื่อว่าเส้นเลือดหัวใจ ของเราที่มันมีอยู่เนี่ยมันอาจจะ เก่าเกินไปหรือ เอ่อหมดสภาพไปได้นะครับ แล้วก็เรื่องนี้นะครับไม่ใช่เรื่องที่ เส้นเลือดที่หัวใจเท่านั้นนะครับที่มันสร้างได้แต่มันเป็นทุกอวัยวะเลยนะที่เราสามารถสร้างได้เพื่อให้เกิดการมี collateral vessel เนี่ยเพิ่มขึ้นได้ใน ส่วนต่างๆของร่างกายที่นอกจากหัวใจด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นผลดี ที่อวัยวะนั้นๆมีเลือดไปผ่านไปเลี้ยงมากขึ้นเช่นอะไรที่สมองนะครับสมองก็สร้างได้นะครับ collateral vessel ที่ตับของเราก็สร้างได้ตับนี่สำคัญมากเลยเพราะตับนี่เป็นอวัยวะที่เลือดไหลผ่านเยอะมากที่สุดเลย ดังนั้นถ้าเราออกกำลังกายแบบนี้ทุกวันทุกวัน วิ่งจ็อกกิ้งครึ่งชั่วโมง สัปดาห์ละห้าครั้งก็จะมีเส้นเลือดฝอยมาเลี้ยงตับเพิ่มขึ้นตับก็จะแข็งแรงขึ้น อีกอวัยวะหนึ่งสำคัญมากคือไต ไตเราไตเสื่อมไตวายนั่นนะก็เกิดขึ้นจากปัญหาหลอดเลือดทั้งนั้นเลยทำให้ไตมีเลือดไปเลี้ยงน้อยลงน้อยลงไตก็เสื่อมลงเสื่อมลงเสื่อมลง ดังนั้นพลิกชีวิตใหม่ พัฒนาใหม่ฟื้นฟูใหม่ด้วยการออกกำลังกาย แล้วก็มีโภชนาการที่ดี เส้นเลือดฝอยก็จะเกิดขึ้นที่ไตเพิ่มขึ้นไตก็จะมีเลือดไปเลี้ยงเพิ่มขึ้นไตก็จะฟื้นฟูได้ดี อันนี้ก็เป็นวิธีการของศูนย์ซิกเกรนเราที่ทำอยู่แล้วในผู้ป่วยโรคไตที่มาหาเรา ที่ขอปรึกษาของเราเกี่ยวกับเรื่องของโภชนาการ ก็สามารถ เพิ่มค่าของ อี จี เอฟ อาร์ คือเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของไตที่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์น่ะ บางคนไตเสื่อมเหลือประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เองนะ อายุแค่ ห้าสิบ หกสิบ เนี่ยไตทำงานแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ ถ้าเผื่อมันต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็ต้องฟอกไตแล้วนะ แต่พอมันทำวิธีการแบบนี้ปรับโภชนาการใหม่ออกกำลังกายใหม่คนไข้ที่มาหาเราเนี่ย หลังจากผ่านไปแล้วสามเดือนหกเดือนปรากฏว่าค่า อี จี เอฟ อาร์ เขาเพิ่มขึ้นเป็นยี่สิบห้าเป็นสามสิบเนี่ยก็คือพ้น พ้นวิกฤตของการที่ต้องฟอกไตเลยอันนี้เกิดขึ้นกับผลงานของศูนย์ซิกเรียนเราเยอะแล้วนะครับ ก็บอกไว้ด้วย การที่มีเส้นเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อส่วนปลายก็เช่นเดียวกันทำให้เรามีการสร้างกล้ามเนื้อที่ดีขึ้นดังนั้นกล้ามเนื้อจะเจริญเติบโตได้ดีก็คือเกิดจากกล้ามเนื้อส่วนปลาย ของ ของกล้ามเนื้อแต่ละมัดแต่ละมัด <coughs> ดังนั้นคนที่เล่นเวทก็ดี cardio ก็ดีออกกำลังกายแบบอย่างสม่ำเสมอเป็นประจำกล้ามเนื้อก็จะขยายตัวได้ง่ายใช่ไหมครับก็จะมีกล้ามเพิ่มขึ้นแข็งแรงขึ้น ร่างกายมีโรงงานผลิตพลังงานเพิ่มขึ้นเพราะว่าเลือดไปเลี้ยง กล้ามเนื้อส่วนปลายเพิ่มขึ้นนี่ก็เป็นผลดีของการเพิ่มสุขภาพดังนั้นคนที่มีสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง เพราะไม่ค่อยออกกำลังกายดังนั้นก็ใช้วิธีการเนี้ยนะครับไปใช้ได้เลย อีกสิ่งที่ดีมากก็คืออะไร การสร้างเส้นเลือดจากการออกกำลังกายเป็นประจำโดยเฉพาะชนิด cardio จะช่วยลดความเสี่ยง ของมะเร็งเพราะจะนำออกซิเจนที่มากพอนั้น ไปยังส่วนเล็กๆนะครับของอวัยวะ ที่มันกำลังจะก่อตัวเป็นมะเร็งได้ เนี่ยคือสำคัญอย่างยิ่งเลยตรงนี้นะครับอีกทั้งยังส่งเสริมการ กำจัดไอ้พวกเซลล์ที่ไม่ดีต่างๆที่มันกำลังจะกลายเป็นมะเร็งก็ดีหรือ เซลล์ที่มันแคลกหรือมันกำลังหมดอายุเป็นเซลล์ที่ถ่วงความเจริญของเพื่อนๆเขาเนี่ยนะครับก็จะทำให้ไอ้เซลล์พวกนี้มันถูกกำจัดทิ้งไปได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็มันยังเป็น เส้นทางหรือช่องทางหนึ่งในการที่จะเสริมเสริมภูมิต้านทานด้วย สร้างเม็ดเลือดขาว ชนิดต่างๆในระบบภูมิต้านทานให้มันมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้น มีปริมาณเพิ่มขึ้นดังนั้นภูมิต้านทานของเราก็จะยิ่งแข็งแรงขึ้น ดังนั้นคนที่ อยากจะมีสุขภาพดีนะครับ ก็ออกกำลังกายเป็นประจำสัปดาห์ละห้าสัปดาห์ละห้าครั้งครั้งละครึ่งชั่วโมงนะครับหลอดเลือดท่าน ทั้งตัวที่เป็นหลอดเลือดประเภทที่เรียกว่า collateral vessel เนี่ยก็คือเส้นเลือดฝอยต่างๆเนี่ย มันก็จะสามารถถูกกระตุ้นให้เกิดการสร้างขึ้นมาเพื่อเอาไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเราหรืออวัยวะของร่างกายที่มันค่อนข้างจะขาดแคลนเลือด จนกระทั่งอวัยวะนั้นมันเริ่มเสื่อมๆแล้วเริ่มทำงานได้ไม่ดีแล้วเนี่ยมันก็จะกลับมาทำงานได้ดีขึ้น อันนี้เป็นข้อมูลทางวิชาการนะครับของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดของอเมริกาและก็จากคุณหมอสันใจยอดสิงห์ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นคุณหมอที่ชำนาญการเรื่องของ โรคหัวใจ ท่านเองก็เป็นโรคหัวใจ แต่ท่านไม่ผ่าตัดท่านใช้วิธีนี้โภชนาการออกกำลังกาย ตอนนี้ก็เป็นผู้ที่ปราศจากโรคหัวใจไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์เป็นเน็ตไอดอลว่าได้เลยนะครับเพื่อให้ความรู้กับประชาชนมากมายท่านก็ไปเปิด YouTube ได้เลย พิมพ์ชื่อคำว่า นายแพทย์สันใจยอดสิงห์ ก็จะมีผลงานของท่านปรากฏใน YouTube นั้นเยอะแยะมากมายให้ท่านนั้นศึกษาได้เลย นี่คือประโยชน์ของ การที่เรามี activity กับสุขภาพของเราร่างกายเราอย่างพอเพียงถูกต้องนะครับก็ทำให้เรานั้น ไม่จำเป็นที่ต้องไปผ่าตัดไม่จำเป็นที่ต้องไปบายพาสบอลลูนหรือทำอะไรต่างๆกับหัวใจเรา ยิ่งทำมากเท่าไหร่ เรายิ่งมีอะไรเข้าไปกวนหัวใจเรามากเท่าไหร่ความเสี่ยงของ การเกิดภัยต่อชีวิตก็จะเพิ่มขึ้นมากเท่านั้นดังนั้นปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ แล้วท่านก็จะ รู้ว่าจริงๆแล้วร่างกายของคนเรานั้นคือโรงพยาบาลชั้นดีเยี่ยมสามารถรักษาโรค ได้ด้วยตัวมันเอง นะครับนี่คือ concept สำคัญยิ่งของศูนย์ซีเกรนนะครับ ท่านใดสนใจข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้หรือมีปัญหาเรื่องหัวใจอยู่แล้ว อยากที่จะมาหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วนำไปปฏิบัติกับตัวท่านเองที่บ้านก็ โทรศัพท์มานัดหมายเข้ามาคุยกับผมได้เลยนะครับก็จะ ให้ข้อมูล เป็นการเฉพาะตัว เป็นรายบุคคลไป นะครับอันนี้ค่าใช้จ่ายไม่มีนะครับเป็นการบริการฟรี สนใจก็โทรมาหรือ นัดมาทางไลน์ได้เลยนะครับวันนี้ก็คงจะรบกวนเวลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ เอาข้อมูลที่มีประโยชน์ต่างๆเหล่านี้ไปเล่าสู่กันฟังนะครับ วันนี้สวัสดีครับ